แล้วมาบานี้แม่เอ๋ยแม่ ฝากสำเนียงเสียงตานนำโบราณมาไขสู่ นี่คือหมอลำหมู่ศิลปะพื้นบ้านแต่นานลำยุคสมัย แล้วเพิ่นพากันสืบไว้แต่คราวปู่สังกะสา สืบทอดมานานโดน ฮอดลูกหลานภายพี เป็นของมีคุณค่า ควรรักษาประเพณีเอาไว้อย่าให้เสื่อม ของขนบธรรมเนียมชาวอีสานได้ยกย่อง ของเฮาแท้อย่าปล่อยไหล อนุรักษ์สืบไว้ให้คงอยู่บ่มีตก มรดกอีสานใด ได้สาไกลนอลือกำ แล้ววงการลำบ่หยุดยั้ง เดี๋ยวนี้ชื่อเสียงดังไปถึงเท่าสยามถิ่น ก้องไปทั่วธรณี ยินแต่เสียงก็รับรู้ หมอลำเรื่อง แม่นละตะกอน อ่อนซ้อนเด้ โอ้ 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 โอ้ย ละเด้อ ขอบคุณค่ะ